ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เดิมนะครับ ยังไม่เสร็จครับ <laughs> เอาดินเข้าโคนยังไม่เสร็จ ทำไปเรื่อยๆครับไม่ได้จ้าง เห็นไหมครับนี่ เนี่ยคือตอเขา คืออ้อยตอเขาอันนี้อันนี้คือตอเขาเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยพี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกล้องมันอาจจะไม่ชัดอันนี้พี่ อันนี้จะเป็นตอแรกเนี่ยของตอแรกเขา นะครับ ตอแรกที่เราปลูกเริ่มแรกอันนี้คือตอสอง ตอที่เป็นหน่อที่ขึ้นมาแทงขึ้นมา เนี่ยอันนี้จะเป็นตอสองเห็นไหมครับ ถ้าเป็นตอตอแห้งๆนี่คือตอแรก ดกอยู่ดกอยู่ ดกอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อืม ดกอยู่ครับ แสงอาจจะแรงไปหน่อย เนี่ยครับดก เนี่ยครับ ลงทุนครั้งเดียวได้ผลผลิตเกินคาด นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ดกเลยครับ อืม สนใจท่อนพันธุ์ สั่งใต้คลิปนี้ได้ครับ มีบริการส่งเคอรี่นะครับ ราคาคุยกันในแชทได้ครับพี่ นี่ครับ อุตตา ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้ วันนี้แอบวันนี้มีเวลาครับ แอบมาดูของลูกค้าหน่อยที่ซื้อพันธุ์ไป อันนี้สิงคโปร์ครับปลูกหัวคะนา แอบมาดูของลูกค้านิดนึง เนี่ยพี่แถวยาวๆมันใส่ลูกค้าใส่แค่สี่ห้าท่อนสี่ท่อน สี่ถึงห้าท่อนเพราะว่าคะน้ามันเล็ก <coughs> เนี่ยครับ ดกมาก เห็นไหมครับ ยาวครับยาวไปนู่น ลูกค้าโทรมาบอกว่า พันงอกดีมาก <laughs> เขาบอกพันงอกดีมากผมก็เลยแวะเข้ามาดู แล้วอีกอย่างก็ทำงานใกล้ๆกันด้วย เห็นไหมครับยาว สนใจพันก็ ทักมาได้นะครับ หรือ inbox มาทาง ใต้รูปนี้ก็ได้ครับใต้วิดีโอนี้ก็ได้ครับเห็นไหมครับยาวบืดเลย โอเคครับฝากคลิปนี้ด้วยครับผม